กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ท่านสมาชิก ผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กับผมนายเรืองศักดิ์ งามสมภาค สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านประธาน ที่ ให้ผมได้มีส่วนร่วมในการ เสนอแนะอภิปรายในวันนี้ ในเรื่อง การแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งได้ทราบกันดีว่า เป็นสาระสำคัญ เป็นความสำคัญของกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งได้ทราบกันว่า เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศชาติ แต่ในเรื่องนี้วันนี้ที่เสนอมา ในความสำคัญของรัฐธรรมนูญนั้น นะครับรัฐธรรมนูญ ที่ดี นะฮะก็จะทำให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าการบริหารประเทศเป็นโดยง่าย ความแตกแยกก็จะไม่เกิดนะครับในเรื่องราวต่างๆก็สามารถแก้ไขได้โดยง่าย ถ้าหากเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ดีปัญหาก็จะเกิด อย่างที่เคยเกิดขึ้นมานะปัญหาความแตกแยก ก็เกิดขึ้นอย่างมากในปัจจุบันที่เราได้ทราบกันอยู่ รัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นมานั้นนะครับก็ต้องมาจาก ผู้ร่าง หรือผู้เขียนรัฐธรรมนูญซึ่ง เรียกว่าสสรที่เรากำลังพิจารณาในการที่จะ ให้มีในวันนี้ผมคิดว่าสสร ก็เป็นผู้ที่จะร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็ในการนี้ผมคิดว่าการที่แต่งตั้งสสรเป็นความสำคัญเป็นอย่างยิ่งยวด หากสสรมาจากการแต่งตั้งของประชาชนทั่วประเทศหรือส่วนใหญ่ของประชาชนแล้ว หรือประชาชนให้ความยอมรับนับถือสสรชุดนั้นผมคิดว่า รัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวก็คงจะเป็นผลดีต่อประชาชนทั่วไปทำให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง หากตรงกันข้าม หากสสรได้เกิดกำเนิดจาก กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งทำเพื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็เช่นเดียวกันก็จะทำให้ รัฐธรรมนูญดังกล่าวเป็นไปด้วยความ ไม่ พร้อมที่จะบริหารประเทศคือทำให้เกิดปัญหาต่างๆนานา วันนี้เราพูดกันเรื่องในการที่จะตั้งสสรโดยการที่จะ แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 ตามรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2550 ก็อยากจะพูดถึงรัฐธรรมนูญปี 2550 ก่อน ปัญหาที่เกิดขึ้นและประเด็นปัญหาของรัฐธรรมนูญ ที่ประมวลได้จากประชาชน หรือนักวิชาการภาคส่วนต่างๆแล้ว สรุปว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ มองเป็นพวกผลมาจาก การปฏิวัติรัฐประหารก็คิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้คงจะมีข้อตำหนิหรือข้อที่จะต้องนำมาแก้ไขจึงจะต้องมีการ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมา รัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้น 2550 นั้น ก็โดยสสรที่คมช.เป็นผู้ตั้ง จากการที่คัดเลือกโดยการแต่งตั้งสมัชชาแห่งชาติแล้วก่อน จากจำนวน 2,000 คน เหลือ 200 คน จาก 200 คนเหลือ 100 คน และในที่สุดเหลือ 10 คน ก็เป็นการกำกับการกรองจากคมช.ทั้งสิ้น ก็จะเห็นได้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าว มาจากคมช.นะครับ การที่แม้จะมีการประชามติก็ตาม จากจำนวนประชาชนที่ ลงประชามติ จำนวน 25 ล้านคน ก็ ก้ำกึ่งกันมากระหว่างผู้เห็นชอบกับผู้ไม่เห็นชอบ ผู้เห็นชอบจำนวนทั้งสิ้น 14 ล้านคน ไม่เห็นชอบ 11 ล้านคน อัตราส่วนใกล้เคียงกันมาก จะเห็นได้ว่าในการที่เห็นชอบ 14 กับ 11 นั้น ประชาชนที่ให้การเห็นชอบส่วนหนึ่งหรือส่วนมาก บอกว่าให้การเห็นชอบไปก่อน เมื่อ เป็นรัฐธรรมนูญเพื่อให้การเลือกตั้งโดยเร็ว เมื่อการเลือกตั้งแล้วก็จะมาพิจารณาให้หาทางแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไป เช่นในวันนี้ที่ได้กระทำกันอยู่ ผมคิดว่าจากการที่รัฐธรรมนูญปี 2550 ได้เสนอเข้ามาที่จะแก้ไขตามมาตรา 291 นั้นเป็นการเหมาะสมแล้วนะครับ ในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา ความเป็นจริงที่ผ่านมา 5 ปีนะฮะเกิดความขัดแย้งต่อต้านจากประชาชน นักวิชาการกลุ่มใหญ่ๆจำนวนมากทำให้เกิดปัญหานะความขัดแย้ง กำลังทำการปรองดองกันอยู่ แต่ผมได้ทราบว่าเห็นเมื่อกี้นะครับ ความปรองดองจะเกิดไม่ได้นะครับ เราเป็นผู้แทนของประชาชน ในนี้ถ่ายทอดออกมาทั่วประเทศ ความปรองดอง ที่เกิดขึ้นจะเกิดลำบากฮะถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างนะครับ การที่มาถกเถียงกันนะให้ประชาชนได้เห็นผมคิดว่าไอ้ความหวังในการปรองดองคนจะเป็นไปโดยยากนะครับ ครับ ข้อร้องเรียนจาก ประชาชนทั่วไปในเรื่องของ สมาชิก วุฒิสภาก็เช่นกันก็ขอให้มีการเลือกตั้งทั้งหมด อันนี้เป็นความต้องการของคนบางส่วนและก็ส่วนใหญ่ที่ต้องการนะครับ เรื่องนี้ผมคิดว่า ในการที่จะแก้ไข อะไรก็แล้วแต่ก็สามารถจะเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าปัญหาใดนะกติกาใดๆที่เกิดปัญหาแล้วก็สามารถที่แก้ได้ อย่างเช่นรัฐธรรมนูญปี 2550 นี้เช่นเดียวกันครับ แม้แต่ท่าน ประธานคมช.นะครับ ซึ่งขณะนี้เป็น ผู้แทนราษฎร ก็ยังลงชื่อสนับสนุนให้มีการแก้รัฐธรรมนูญฉบับที่ 2550 นั้น ซึ่งท่านเองตอนนั้นเป็นผู้กำกับดูแลอยู่นะครับ พูดง่ายๆ ในเรื่องของสสรปี 2550 ก็ยังสนับสนุนให้เกิดการแก้ไขในวันนี้นะครับ เป็นที่ยอมรับกันนะครับ รัฐธรรมนูญปี 50 ใช้มาแล้ว 5 ปีนะครับ ปัญหาก็ย่อมจะเกิดขึ้นหลายๆอย่างนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของการ เลือกตั้งก็ดี ในเรื่องของ พรรคการเมืองก็ดีนะฮะในเรื่องของการ ตุลาการนะครับซึ่งไม่มี ความถ่วงดุลแล้วก็ในเรื่องของ องค์กรอิสระนะครับซึ่งมีอำนาจล้นฟ้าที่เป็นที่ตายได้สามารถที่จะทำให้ พรรคหนึ่งพรรคใดนะยุบไป กับตาอันนี้ก็ควรจะมีการแก้ไขให้อำนาจนั้นอยู่พอเพียงสามารถที่จะ ตรวจสอบได้เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องต่างๆนี้ผมคิดว่า ประเด็นที่จะมาของสมาชิกสภาผู้แทน สภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรนี่นะครับประเด็นสำคัญที่สุดเป็นเงื่อนไขเบื้องต้นที่สำคัญนะครับกระบวนการพัฒนาประชาธิปไตยและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง เพราะหากที่มาของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญได้รับการยอมรับจากประชาชนทั่วไปแล้วทุกฝ่ายผมคิดว่าอุดมการณ์และความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกันย่อมส่งผลให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีความชอบธรรมมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามครับสรุปแล้วผมคิดว่า จำนวนเสียงของ รัฐบาลมีจำนวนยังไงเสียก็การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คงจะผ่านไปแน่นะครับผมก็คิดว่า ในการให้การสนับสนุนนั้นอย่างมีเงื่อนไขประการแรกนะครับ การขอฝากไว้นะครับการเลือกตั้งหรือแต่งตั้งสสร ที่จะแต่งตั้งขึ้นนี้นะครับ ขอให้พรรคการเมืองไม่ควรเข้าไปมีบทบาทครอบคลุมครอบงำความรู้สึก ย่อมไม่รับสสรถ้าหากมีการเข้าไปยุ่งเกี่ยวครอบงำนะครับครั้งนี้ก็เหมือนกันสสรปี 50 จะเกิดการต่อต้านยังไม่มีที่สิ้นสุดนะครับและเช่นกับที่ผ่านมานะครับประการที่สอง ผมอยากจะขอให้ ละเว้นอย่าไปแตะต้อง บทบัญญัติเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ หรือไม่กระทำการใดๆที่เป็นการก้าวล่วงและกระทบกระเทือนต่อองค์พระมหากษัตริย์ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์อันเป็นที่เคารพรักของแห่งของประชาชนชาวไทยนะครับ ประการที่3นะครับ ผมขอให้สรเนี่ยได้ตรวจสอบและแก้ไขในหมวดของศาล ให้มีการถ่วงดุลและตรวจสอบได้โดยง่ายนะครับ ประการที่4ขอให้มีการแก้ไขในส่วนขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนะเช่นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนะครับให้มีการเปลี่ยนแปลงหรือองค์กรไหนที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์หรือมีปัญหาเนี่ยก็ควรจะยกเลิกได้ก็ยกเลิกไปซะเลยนะครับ ประการสุดท้ายนะครับผมขอกราบเรียนขอให้ มี การร่างรัฐธรรมนูญปี 2550 นะที่จะมีสสรนี้ ขอให้เกิดจากประชาชนและขอให้ประชาชนได้รับอานิสงส์ได้ผลประโยชน์มากที่สุดนะครับเท่าที่จะเกิดขึ้นได้ ผลที่สุดว่า การที่จะร่างหรือแก้ไข รัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยคงจะเกิด ดีขึ้นอย่างน้อยก็ดีขึ้นมีการแก้ไขมีการปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้นหวังว่าสสรที่ได้มาจะมาจากความสุจริตยุติธรรมนะครับผมขอสนับสนุนอีกคนหนึ่งนะครับโดยมีเงื่อนไขนะครับขอขอบคุณครับท่านประธานครับ